ปรากฏการณ์ที่กระแสเจนนี่ฟีเวอร์กำลังเกิดขึ้น กระแสนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของแฟนคลับ หรือการตลาดของอินฟลูเอนเซอร์อย่างเดียวมันคือการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญของวิธีการทำธุรกิจในยุคดิจิทัล และนี่คือสิ่งที่ทุกคนต้องรู้ บริษัทจดทะเบียน บจ. หลายรายได้เข้าร่วมกับกระแสนี้พร้อมกับดาราและเซเลบคนดังพวกเขาทำไม่ใช่เพียงแค่ขายสินค้าแต่เป็นการสร้างเวทีใหม่ ในโลกออนไลน์ที่ช่วยเพิ่มโอกาสทางการตลาดและการสร้างสรรค์ธุรกิจใหม่ๆ การเข้าร่วมไลฟ์ขายของในเทศกาลเจนนี่ฟีเวอร์มีผลกระทบที่สำคัญต่อธุรกิจไทย ซึ่งสะท้อนถึงความสามารถในการปรับตัวและตอบสนองต่อความต้องการของผู้บริโภคในยุคดิจิทัล มันช่วยให้บริษัทจดทะเบียนไทย สามารถเข้าถึงลูกค้าใหม่ๆ และสร้างยอดขายที่ถล่มทลายได้อย่างรวดเร็ว บจ. 6 รายประกอบด้วย 88TH DOD JSP MGI NUT และ SC ได้ร่วมกันเข้าร่วมกระแสนี้พร้อมกับดาราและผู้บริหารบริษัทอื่นๆ พวกเขาทำให้เทศกาลเจนนี่เป็นเหตุการณ์ที่สร้างกระแสในโลกโซเชียลทำให้ผู้บริโภคทั่วประเทศต้องการสินค้าของพวกเขามากขึ้น แต่นี่ยังไม่จบกระแสเจนนี่ฟีเวอร์ไม่ใช่เพียงการขายของอย่างเดียว แต่เป็นการสร้างโอกาสใหม่ ในการทำธุรกิจ และการตลาดออนไลน์มันเปิดโอกาสให้ธุรกิจไทยสามารถเข้าถึงลูกค้าทั่วโลก และสร้างการเปลี่ยนแปลงในวิธีการทำธุรกิจ คุณคิดว่าการเข้าร่วมกระแสเจนนี่ฟีเวอร์จะมีผลกระทบอย่างไรต่อธุรกิจในอนาคต มีคนคิดว่ามันเป็นกระแสชั่วขึ้น มีคนคิดว่ามันช่วยเพิ่มโอกาสในการขยายตลาด มีคนคิดว่ามันเป็นการทดลองที่น่าสนใจมาพูดคุยกันในส่วนแสดงความคิดเห็น